สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ ระบบสืบค้นเกียรติบัตรนะครับ โดยเป็นระบบของคลังเกียรติบัตร ซึ่งเราสามารถนำเกียรติบัตรหลายๆ อย่างเอามา รวมกัน ในการใช้ค้นหานะครับ โดยคลังเกียรติบัตร ชุดนี้นะครับ ซึ่งต้นฉบับจะเป็นของคุณครู ยุทธนา แม่นผลนะครับ ก็จะเป็นคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านได้ทำโค้ดไว้ได้ดีแล้วใช้งานได้ดีเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าตัว ซี เอส เอส ที่ท่านทำไว้เนี่ยมันจะเป็นแบบ Materialize นะครับ ซึ่งมันจะผมรู้สึกว่ามันแสดงผล ในโทรศัพท์มือถือเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับ ผมเลยเปลี่ยนเอาใช้ Bootstrap เข้ามาแทนนะครับ Bootstrap ห้า เอามาแทนที่ แล้วก็ปรับโค้ด นิดหน่อยนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการหลักการทำงานของมันนะครับถ้าเราจะค้นหาเนี่ยเราต้องกรอกอีเมล พอกรอกอีเมลเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเลือกว่า เราจะเอารายการไหน เพราะว่าในเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าจะเป็นเกียรติบัตรชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะครับ อันนี้อยู่ที่เราตั้งว่าเราจะตั้งเป็น เกียรติบัตรอะไรนะครับ ว่าเราเอาเกียรติบัตรอะไรมาไว้ในคลังนี้นะครับ อาจจะเป็นเกียรติบัตรวันวิทยาศาสตร์ เกียรติบัตรวันแม่อย่างนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเมลตัวนี้มันจะอยู่ในเกียรติบัตรชุดที่หนึ่งนะครับก็เลือกชุดที่หนึ่งกดค้นหา ถ้าเจอมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็จะบอกว่าพบเกียรติบัตรเรื่องอะไรครับ ชื่อผู้ใช้แล้วก็ดาวน์โหลดเกียรติบัตร ก็จะมีเกียรติบัตรแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าไม่พบเกียรติบัตรไม่พบเกียรติบัตรมันก็จะแสดง alert ขึ้นมาว่าไม่พบเกียรติบัตรเนี่ยผลการค้นหาไม่พบเกียรติบัตรนะครับ คราวนี้เราจะเอาฐานข้อมูลมายังไงนะครับ ฐานข้อมูล ในนี้จะเป็น ฐานข้อมูลหน้าหลัก ตัวนี้นะครับ แผ่นงาน Ser Info ตอนนี้ผมเอาตัวฐานข้อมูลมาไว้อีกแผ่นงานหนึ่ง แผ่นงานหนึ่งกับแผ่นงานสองนะครับ ลองเพิ่มแถวไปหมื่นกว่าแถว มันก็ค้นหาเจออยู่ ตามเดิมของเขาเราต้องมีฐานข้อมูลที่เป็นชีต อีกชีตหนึ่งนะครับ แล้วเราก็แชร์ ตรงนี้ต้องแชร์ก่อนให้ทุกคนที่เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์เพื่อที่จะนำมาวางตรงนี้นะครับ เอามาทั้งหมดเลยลิงก์ทั้งหมดเอามาวาง แล้วก็เปลี่ยน ตัวแผ่นงานเนี่ยให้เป็นเป็นชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกันกับแผ่นงานต้นฉบับตัวต้นทางของเรานะครับ แต่นี้ผมเอามาไว้ในชีตเดียวกัน ก็จะเปลี่ยนชื่อแผ่นงานตามนี้ แล้วตัว ยู อาร์ แอล ก็คือ ยู อาร์ แอล ของชีตนี้แหละมาวางเลยนะครับ เวลาค้นหามันก็จะค้นหาจากอีเมล อีเมลจะอยู่ในคอลัมน์ B นะครับ คอลัมน์ B ของชีตที่เราเอามาวางเนี่ย ครับ อันนี้เป็นชีตที่สอง ก็เป็นคอลัมน์ B เหมือนกัน ถ้า เราค้นหาจากคอลัมน์อื่น เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวคอลัมน์ลิงก์ดาวน์โหลด คือในต้นฉบับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีเมล แล้วก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลด อันนี้แล้วแต่เราจะออกแบบนะครับ แต่ว่ามันจะต้องมีสองอย่างก็คือมีอีเมลกับ ลิงก์ดาวน์โหลด คราวนี้ปัญหาที่จะเจอก็คือ เวลาค้นหาเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะจำเมลไม่ได้ คราวนี้ถ้า มันมีปัญหาตรงเมลเราก็ลองเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรศัพท์ อันนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรศัพท์ ใช้เบอร์โทรศัพท์อันนี้แทน แต่มันก็จะมีปัญหาว่าเว้นวรรคขีดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลือกชุด นี่แถวสุดท้ายแถวที่หมื่นกว่านะครับ เบอร์โทรศัพท์แป๊บเดียวค้นหาเจอ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ของผู้ใช้เบอร์โทรนี้ก็ได้ มันก็โหลดเกียรติบัตรออกมาได้เหมือนกัน อันนี้อยู่ที่ท่านจะไปแก้ไขหรือออกแบบเอานะครับ ตอนนี้มาดูโค้ด โค้ดก็เป็นหน้า จี เอส นี่ เราจะต้องเปลี่ยนพวกนี้ครับ App Name Copyright อะไรพวกนี้ มันก็จะมาปรากฏ มาปรากฏอยู่ตรงพวกนี้นะครับ นี่ลองไปไล่ดู แบบนี้นะครับ พวกนี้เลย นอกนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลย อาจารย์เขาเขียนสคริปต์มาให้ใช้ได้ดีแล้วครับ JavaScript ผมก็มาแก้ไขนิดหน่อย ครับ ปรับให้มันเข้ากับ Bootstrap นี่ก็หน้า Index หน้า Index ก็ มาตรงนี้ตรงนี้นะครับ แก้ไขตรงนี้ พวกหน้าตรงนี้นะครับ คลังเกียรติบัตรอีเมลรายการค้นหาอะไรพวกนี้ก็จะเป็นจุดตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น footer ซี เอส เอส ก็มีแค่นี้ เราก็ deploy ไปใช้ได้เลยครับ เราก็ทำให้ใช้งานได้ อันนี้ผมทดลองเอาไปฝังไว้ใน Google Site นี่ Google Site นะครับ ก็ทำงานได้ดีนะ Google Site หรือ ลองกดค้นหาดู เนี่ยก็ทำงานได้นะครับ ก็ค้นหาได้หมื่นกว่านี่ก็ค้นได้เร็วเหมือนกันครับ แต่นี่เอาไว้ในแผนงานเดียวกัน ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเอาลิงก์จากข้างนอกมาชีตอื่นนะครับ ที่เป็นชีตข้างนอก มันจะค้นหาเร็วแบบนี้ไหม ท่านก็ต้องลองทดสอบดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะนำไปพัฒนางานของท่านต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ